สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงรบกวนโสตประสาทกันอีกแล้วนะคะ กับเพลงคิดถึงนะค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ เตรียมต้อนรับกับวันสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม แต่ว่าวันนี้ค่ะที่จันทบุรีคือวันที่ สิบสองเนี่ยเขาก็เล่นกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนิวก็จะออกไปเล่นเหมือนกัน ระหว่างที่คอยเพื่อนก็มาร้องเพลงพร้อมกับเจ้า ukulele ตัวนี้กันก่อนนะคะ ชื่อเพลงว่าคิดถึงนะของพราวคณิตกุลค่ะ ยังไงลองฟังดูนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้นิวไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ลองฟังกันดูเนอะ มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ยิ่งเงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนที่ใจเพลอคิดตาม คิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคน เมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ เมื่อความคิดถึงมันไปกับฝนส่งถึงใครบางคนที่เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เกลียดกลัวฟ้าร้องยิ่งตอนไม่มีเธอ อยู่ <laughs> ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาเพราะ เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคน เมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอเปียกฝนอยู่ไหน จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ เมื่อความคิดถึงมันไปกับฝนส่งถึงใครบางคนที่เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย โอเค ว้าว สุดยอดเลย เป็นยังไงคะ รบกวนโสตประสาทกันอย่างคุ้มค่าแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมากวนอะไรกันอีกนะคะ ติดตามชมได้ค่ะ บ๊ายบาย